รำไปกินไปกับครูติ๊ก รำไป
นำไป
กินไปกับครูติ๊ก
กินไป กับครูติ๊ก
วันนี้ครูติ๊กก็มีเมนูง่ายๆมาฝากเช่นเคยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับน้องชื่ออะไรคะ
มาตาค่ะ
น้องมาตาค่ะ น้องมาตาเป็นเจ้าของรีสอร์ทมาทีน่าที่ครูติ๊กอยู่ตอนนี้นะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> วันนี้มาตามีเมนูอะไรมาทำให้ช่องครูติ๊กดูคะ
เป็นไก่สไปซี่ค่ะ
มีส่วนผสมอะไรบ้างคะไก่สไปซี่เนี่ย
ก็จะมีเป็นผงสไปซี่นะคะอยู่ในนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นปีกไก่ค่ะ
ปีกไก่เริ่มได้เลยค่ะ ก่อนอื่นต้องทำอะไรก่อนคะ
ถ้าคุณก็แกะไก่
แกะไก่
<laughs> แกะให้
แกะให้หน่อยนะคะ
แต่ว่าใส่ถุงมือดีกว่า
ใส่ถุงมือดีกว่า <laughs> คุณยายเอาถุงมือมาให้พอดี อยากใส่นะคะ
ก็จะมาหมัก
ผงอันนี้นะแกะให้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใส่เยอะไหมคะ
ไม่ค่อยเยอะ
ไม่ค่อยเยอะ
เดี๋ยวใส่
นี่เดี๋ยวนางกะให้ เอาสักครึ่งถุงแล้วกันนะลูกนะ ลองก่อน
ได้ ได้ค่ะ
มาตากินเผ็ดได้ไหม
ได้นิดหน่อยค่ะ แต่ว่ายังไม่เผ็ดมากโอเคค่ะ
โอเคนะคะ
เดี๋ยวลองหมักไปก่อนถ้ามันน้อยไปก็เดี๋ยวค่อยใส่เพิ่ม ใส่เพิ่มนิดหน่อย
ได้ค่ะ
มันต้องใส่น้ำด้วยนิดหนึ่ง
เหรอคะ เอาใส่น้ำด้วยนิดนึง
แค่แบบว่าประมาณฝาหนึ่ง
ป่านึง
ให้ซอสมันแบบว่าไม่ได้เป็นผงจะได้ละลายไปเกาะทุกอัน
ฝาหนึ่งนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ
หลังจากหมักตรงนี้แล้วก็รอแป๊บเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ รอสักแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะให้มันแบบว่าเข้าไปในเนื้อไก่ โอเคเดี๋ยวเอาไก่เข้าไป
เอาไก่เข้าไปใส่ทั้งชามเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวอยากให้ไก่มันติดกันแต่ว่าเดี๋ยวไม่งั้นมันจะติดกันเดี๋ยวติดกัน
ห้ามวางไก่ติดกัน
อย่าติดเกินไปค่ะ
ค่ะ อย่าติดเกินไป
อย่างนี้ได้ แล้วก็จะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะให้ปรับอุณหภูมิไปที่180ค่ะ
ทำกี่นาทีคะ
10 นาทีค่ะ10 นาที นี่ค่ะ
ระหว่างที่เรารอไก่นี้นะคะน้าจะสอนมาตาลำโอเคไหมคะ
ได้ค่ะ
วันนี้จะสอนท่าลำสอดสร้อยมาลาแปลงค่ะ มือขวาตั้งวง นิ้วชิดติดกันเก็บนิ้วโป้งค่ะ มือซ้ายจิกที่สะดือ เปลี่ยนมือค่ะ มองมือด้วยลูกเอียงมองมือ เปลี่ยน ดีมากค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาเอาไก่ออกกันนะคะ
โอเคค่ะ ว้าว
มันมีติดกันไหม
ถูกใจไหมคะ หรือว่าผิดหวัง
ได้อยู่
โอเค
มันหน้าตาเหมือนไก่ของพิซซ่าเลย
อ๋อไก่นิวออร์ลีนน่ะเหรอคะ
ใช่ค่ะ โอเค
และแล้วเราก็ได้ไก่สไปซี่ของมาตาค่ะ ฝากช่องให้นะได้ไหมคะ ฝากช่องให้ครูติ๊กหน่อยค่ะ
ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้นาติ๊กนะคะแล้วก็ต้องติดตามนาติ๊กด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ช่อง
แต่นาได้ข่าวว่ามาตาจะ เล่นไวโอลินเพลงลอยกระทงได้ใช่ไหมคะ
ได้
เก่งมาก